ในที่สุดน้องก็มาฮอดอ่าโบสถ์พระนอนกันแล้วเนาะ น้องดาบ่เคยมาจ้าเทื่อเลยเนาะครั้งแรกของน้องเลยที่ได้มาไหว้พระนอนกันเนาะ คนก็จะหลายเป็นพิเศษเนาะจ้าแบบ ส่วนหลายจะเป็นต่างชาติเนาะ กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาด้า family กันนะคะ มื้อนี้น้องก็จะพาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศหรือว่ามาไหว้พระอยู่ที่วัดโพธิ์กันเนาะจ้าเนาะ เอ่อเห็นว่าด้านหลังน้องดาจะเป็นนักท่องเที่ยวหลายหลายเนาะมื้อนี้มาแบบตื่นเต้นมากๆเลยเนาะ เอ่อเพิ่นมาเป็นทัวร์เป็นทัวร์เลยเนาะจ้ะเนาะ รถจอดหน้าวัดเป็นแถวเลยเนาะ ไม่เห็นแบบโอ้ตกใจเลยเนาะ ตั้งแต่ประเทศจีนเพิ่นเปิดประเทศแม่นแบบว่ามาหลายขนาดเลยเนาะ ก่อนสิไปรับชมคลิปก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องโดยการอ่ากดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะจ้า นะคะไปชมคลิปกันเลย มื้อนี้ขออนุญาตมาเปิดคลิปอยู่ที่วัดเนาะ อันนั้นจะเป็นหอกองกันเนาะ เอ้ยหอนาฬิกา เห็นว่าเป็นทัวร์เป็นทัวร์เลยเนาะ หลายขนาดเลย คึกคักขนาด อันนี้คือทางเข้าวัดกันเนาะ ทางผู้ชมเมืองเนี่ยอันนี้ก็คือที่วัดโพกันเนาะจ้าแบบคนแน่นคาราเบลเลย หลังปีใหม่กันเนาะ เพิ่นมาเป็นทัวร์เลยเนาะจ้ะเนาะ พระเจดีย์สวยมาก เพิ่นมีหลายทางเข้ากันเนาะ นี่เราจะเข้าทางนี้กันเนาะ จะมีลำธารหรือว่าน้ำตกอยู่เนาะเพิ่นเฮ็ดอ่าจำลองไว้เนาะงามๆแบบชุ่มฉ่ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองจีนนะจ๊ะ โบราณโบราณเนาะเก่าแก่อ่าแบบว่ามีของเก่าให้เบิ่งหลายเนาะ ไปกันเนาะเดี๋ยวน้องจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในกันนะจ้า วันนี้เราบ่ได้รอเบิดเนาะแต่ว่าเราก็แบบว่าดีใจมากๆเลยเนาะ ชมบรรยากาศด้านในกันเนาะ จะมีหนึ่งสองตูน เป็นไงค่ะอ่าในชั้นที่หนึ่งเนาะที่น้องเขามา ก็จะเป็นพระหลายๆองค์เลยเนาะ เห็นมา หลายๆองค์เลย เราจะมีเอ่อ เทพรักษาประตูกันเนาะข้างหลังน้องเนาะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งจะเป็นเอ่อเจดีย์พระเจดีย์กันนะจ๊ะ ประมาณเจ็ดชั้นกันเนาะแต่นับพานนำก็เป็นเก้าชั้นกันเนาะ เราก็จะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะจ้านี่ จะมีพระพุทธรูปหลายๆองค์กันเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันข้างในกันเนาะ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นพระอุโบสถพระยืนกันเนาะจ้ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องจะเข้าไปไหว้ก่อนเนาะ ผู้คนก็จะหลั่งไหลมากราบไหว้เพิ่นเรื่อยๆเนาะ นี่เนาะจ้าหลังจากเราไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวน้องจะพาออกไปข้างนอกกันต่อเนาะจ้า อันนี้น้องก็ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ข้างในกันต่อเนาะก็คือด้านหน้าของน้องเนาะ ไป มื้อนี้พาทัวร์ยามกลางเว็นกันเนาะ คนก็จะบ่ทันหลายปานใดเนาะ นี่เนาะจ้าถ้าไผสิมาไหว้พระเนาะอยู่พระอุโบสถเพิ่นก็จะให้ถอดรองเท้าไว้ก่อนเนาะ แล้วค่อยขึ้นมาไหว้กันเนาะจ้า เราจะขึ้นไปไหว้ข้างบนกัน เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นก่อนเนาะ วันนี้ได้มีบุญวาสนามากราบเพิ่นเนาะ คนก็จะหลายเป็นพิเศษแน่เนาะ อันนี้คือข้างในสุดเนาะเป็นพระอุโบสถข้างใน เลยนะจ๊ะ เพิ่นก็จะมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้น้องก็ไหว้พระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วเราก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศต่อกันเลยเนาะ
Все, Сонечка, ладно, я постараюсь. Хорошо, пойдем.
เราจะลงข้างล่าง ความสวยงามหรือว่าความเจริญทางศาสนากันเนาะจ้ามื้อนี้น้องก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศหรือว่าความเจริญของทางศาสนาแล้วก็มาไหว้พระทำบุญกันเนาะ นี่เราไหว้พระแล้วแล้วเราก็จะพาท่านผู้ชมไปเลาะต่อเนาะ อันนี้ก็ออกมาอีกชั้นหนึ่งของเพิ่นเนาะ วัดเพิ่นมีเนื้อที่กว้างกว้างนะจ๊ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้องก็บ่ได้ไปทุกบ่อนกันเนาะ แต่เราก็จะพยายามถ่ายภาพงามๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะจ้า อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของวัดเนาะจ้า หรือว่าน่าจะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งของวัดเนาะ เพิ่นก็จะมากันเรื่อยๆเนาะ พอดีเพิ่นเฮ็ดเป็นแผ่นจารึกเนาะ เป็นแผนที่กันเนาะจ้าสวยงามมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆกันเนาะจ้าท่านผู้ชมวันนี้น้องก็มาอีกชั้นหนึ่งหรือว่าอีกด้านหนึ่งของวัดกันเนาะ แบบว่าเป็นหลายๆจุดกันเนาะ วันนี้จะให้เบิ่งภาพสามร้อยหกสิบองศากันนะคะ เราย่างมาฮอดพระเจดีย์ใหญ่ๆแล้วเนาะ นี่เพิ่นกำลังปรับปรุงกันเนาะ เริ่มลังเข้ามาแล้วนะ น่าจะเป็นขายของจารึกหรือว่าแบบใครมาเที่ยวเนาะ ไปตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่ไปไหว้พระนอนกันเนาะ วันนี้ได้มีโอกาสมากอะมาให้สุดเลยเนาะไป คลิปนี้อาจจะยาวแน่หน่อยหนึ่งเนาะจ้า วันนี้มาตั้งใจถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ ว้าว ในที่สุดน้องก็มาฮอดอ่าโบสถ์พระนอนกันแล้วเนาะ น้องดาวบ่เคยมาจ้าเทื่อเลยเนาะครั้งแรกของน้องเลยที่ได้มาไหว้พระนอนกันเนาะ คนก็จะหลายเป็นพิเศษเนาะจ้าแบบ ส่วนหลายจะเป็นต่างชาติเนาะ เพิ่นมีของให้ลั่นนำเนาะไหว้พระแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ท่านผู้ชมเพิ่นมีน้ำตกนำเนาะ มีคนตกปลานำเด้อ จะเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะจ๊ะสวยงามเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งนะ วันนี้คึกคักเป็นพิเศษเลย เราจะเข้าไปข้างในกัน เย้ ค่ะ เพิ่นจะให้ถอดรองเท้าไว้ข้างหน้าคือเก่าเนาะ ทางขึ้นก็จะเป็นฝั่งนี้กันเนาะ ว้าว เดี๋ยวเราให้เพิ่นขึ้นไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรารอขึ้นทีหลังกันเนาะ มันก็จะต่อคิวเป็นระเบียบคือเก่าเนาะแต่ว่าเรา รอเพิ่นขึ้นก่อนนะคะขึ้นทีหลังกัน อันนี้คือขึ้นไปไหว้พระนอนกันเนาะจ้าหรือว่าทางขึ้นนั่นเองเนาะ เพิ่นจะมีบริการแบบว่าให้เอ่อถอดรองเท้าแล้วก็ใส่ถุงขึ้นไปเนาะ เย่จะมี แบบบริการดีเลยเนาะ ไป เฮากะถอดรองเท้า ได้มาแบบนี้เลยเนาะเพิ่นมีถุงให้ใส่เรียบร้อยกันเนาะ เราจะเข้าไปไหว้ พระกันเนาะจ้า อ้ายหลายคนหลายเนาะ ว้าว คนแน่นมากๆเลย สำหรับเพิ่นก็จะมาขอพรแล้วก็มาเซลฟี่กันหลายเนาะ อันนี้เฮาน่าจะแบบว่าเดินเอ่อ เดินหน้าไปเลยเนาะจะบ่ถอยหลัง แบบเพิ่นมาไหว้มาเซลฟี่กันแล้วก็ย่างอ้อมเลยเนาะ น้องจะซ้ายภาพบรรยากาศในโบสถ์เนาะหรือว่าเอ่อในบอนเพิ่นมาไหว้พระนอนกันเนาะจ้าตื่นเต้นมากๆเลยเนาะ ครั้งแรกของน้องเนาะที่ได้มานี่ก็ มาตอนนั้นบ่ได้เข้ามาเนาะ แบบ เนาะใหญ่ใหญ่เนาะจ้า คนหลายขนาดเลย เพิ่นจะบ่ให้เข้าไปข้างในเนาะเพิ่นจะให้เห็นแค่เอ่อ ด้านนอกกันเนาะกันไว้ องค์พระใหญ่แฮงอีหลีท่านผู้ชม ไปนะคะไปต่อ โทษนะคะ โอ้ เพิ่นจะเฮ็ดเสาอะไกลๆไกลๆกันเนาะ พระนอน สบาย บ่ เห็นบ่ ก็จะเป็น ที่เป็นเป็นเป็นที่เป็นที่เนาะเพิ่นจะให้เข้าไปถ่ายรูป แต่เพิ่นบ่ให้เข้าใกล้พระเนาะ บรรยากาศ ท่านผู้ชมเบิ่งนะ นี่แต่ต่างชาติหลายหลายเนาะเพิ่นจะว่าว่าวัด เพิ่นชื่นชมศาสนาพุทธเนาะ เพิ่นก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็มาไหว้พระกันเนาะ หลายขนาดเลย องค์ใหญ่แฮงขนาดเลย เนาะ อยู่ด้านนั้นเนาะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเพิ่นเนาะจ้า เย้เดี๋ยวเราจะไปตักบาตรกันเนาะ บริจาคตามศรัทธากันเนาะจ้า เพิ่นก็จะใส่บาตรกันเนาะ
เขาเดี๋ยวขึ้นมา
เดี๋ยวเราจะไปใส่ใส่บาตรกันเนาะ สิบสอง แล้วเราใส่กันว่ามันว่าเพิ่น เราใส่นี่สิเหลือหรือสิพอเนาะ ใส่ น้องนาบ่ได้นับเนาะ โอ้โหว่าเพิ่นมีจักบาทกันเนาะ นี่ เอามาใส่นี่วัดกันเนาะ ที่เฮาย่างเข้ามาดินติดเอ่อ มือติดตีนไปเนาะ เราก็ต้องมาใส่นี่เพิ่น เอฟ ซี นำให้น้องดาในเด้อค่ะว่า สังเกตเนาะ <laughs> น้องลืมนับแต่แรกเนาะ เพิ่นบอกว่าเวลาใส่บาตรบางคนก็พอบางคนก็เหลือเนาะ เราจะมาลองเบิ่ง บางคนใจไวๆเนาะแล้วเราใจสา เราใส่ไปเลย <laughs> ลุ้นมากๆเลยว่าจะพอได้บ่เนาะ อ่าอันสุดท้ายแล้วเย่ แล้วเนาะบอนคือถ้วยเพิ่น ของดาวเรือหลายขนาด นี่ เดี๋ยวเราจะมานับกันว่าเรือเท่าใดเนาะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ห้าหก ยี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสอง น้องดาวเรือยี่สิบแปดเหรียญเนาะแล้วเราจะใส่เบิดเลย ขึ้นถ้วยเพิ่นเนาะ แล้วกินแล้วใส่เนาะจ้า ในที่สุดน้องก็ย่างมาสุดแล้วเนาะจ้าท่านผู้ชมนี่ก็คือด้านหัวของเพิ่นเนาะอยู่ข้างอ่าด้านหลังกับด้านหน้าเนาะ จะเป็นแบบนี้กันเนาะ ใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชมน้องดาบ่สามารถถ่ายเบิดได้เนาะสวยงามมากๆสำหรับจะเป็นต่างชาติเพิ่นมาไหว้กันเนาะคนไทยก็มีเนาะแต่บ่หลายต่างชาติหลายหลายเนาะนับถือศาสนาพุทธขนาดเลยได้แน่นอนจ้าท่านผู้ชมวันนี้น้องก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าน้องดาก็มาไหว้หรือว่าพาท่านผู้ชมมาทำบุญกันเนาะวันนี้เนาะที่วัดโพธิ์กันเนาะในที่สุดน้องก็มาฮอดเอ่อองค์พระนอนเพิ่นเนาะวันนี้น้องดาก็สิขออนุญาตจบคลิปอยู่ไว้ไว้บ่อนนี้เนาะแล้วเราพ้อกันคลิปหน้าก่อนจากกันก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องโดยการเอ่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากช่องน้อยๆดาด้า family ด้วยนะจ๊ะกด sub ๆนะคะ Subscribe วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีและสวัสดีค่ะ